ว้ายแครอทถือขวานแครอทถือขวาน ว้าย ว้ายแครอทถือขวาน
ฆ่ามันเฮ้ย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 ฆ่ามันเอาเผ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 าเชื้อเพลิงเผา รีบเผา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 มัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่ข้าวหุงก็อยู่ในแมปโหมดปาร์ตี้นะคะเราสามารถรับเพชรฟรีได้จากโหมดนี้นะทุกคนโอเคเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นและบิดเราจะต้องทำ quest ข้างบนให้เสร็จนะคะหัวข้อว่ากระต่ายอ่ะ ต้องฆ่ากระตุยและ ตายสิโอเคอ้าวไม่น่าจะใช่นะคะทุกคน นี่ไงอุ้ยเค้กหล่นเค้กหล่นเค้กหล่นโคตรเยอะเค้กหล่นต่อหน้าเลยน่าจะหล่นทุกคนนะคะ5 นาทีสำหรับอะไรเนี่ยก่อสร้างเหรอครับโต๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนก็คือเราตัดต้นไม้แล้วได้เรื่อย ได้เรื่อยแมมมอสคุณจะต้องใช้แมมมอสหรือว่าเราจะต้องฆ่าแมมมอสวะเนี่ยเราจะฆ่ายังไงพี่หงไม่มีปูนเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวนะแมมมอสมา ให้ใช้งาเหรอ คุณสามารถใช้งามันได้แมมมอสมาในกองไฟ
นะเฮ้ย
แมมมอสมา
กันกล้วย
ไง
กันกล้วย
ฆ่ามันได้ไหม
กันกล้วย เฮ้ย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 
ฆ่าได้ฆ่าได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 มันไล่ฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตาย
ขอโทษ
ตาย
ขอโทษขอโทษ
อย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้องพายพุทรากระแทก
เราสามารถฆ่าแมมมอสเอางาได้นะเราจัดการมันเลยไหม
ก็ได้เอางาไปทำหมวกไวกิ้งกัน เอาอันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยว อันนี้อะไร ผมได้อะไรมาไม่รู้ ตัว
ฮะ
มาดูนี่เขาได้อะไรมาดูเขาไปให้ดู
ไหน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 
ได้อะไรมาวะเนี่ยโอ้เรามีก้านกล้วยอยู่บ้านเราด้วย
เอาได้มาเหมือนกัน
เออนี่แหละเออได้เหมือนกันได้เหมือนกันอันเนี้ย นี่ได้มาเหมือนกันได้มาเหมือนกัน
เราจะมามัวตื่นเต้นอะไรแบบนี้ไม่ได้เราจะต้องช่วยกันทำบ้านอุ๊ยอะไรน่ะ
อะไรอีกวะเนี่ย
อู้ได้อันนี้มาอีกแล้ว โอเคพี่หงได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวเวนิโก้ นี่เราได้อันนี้มานะคะทุกคนไม่รู้ว่า เอ้าค้อน โอเคเก็บค้อนมาอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใช้ทำอะไรนะทุกคนพี่หงเข้าเกมมาสักระยะแล้วนะคะ ยังไม่เห็นฝนเพชรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครบผู้เล่น4 ล้านเหรอครบผู้เล่น 5 ล้าน
ว่า โอ้พวกนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยนี่คนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอาหารมนุษย์ต่างดาวอาหารมนุษย์ต่างดาว
ใช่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 
เฮ้ยเอาอย่างอื่นดีเอาอย่างอื่นน่ะอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ได้ไหม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
และบิดคุณเห็น rabbit ใกล้ๆไหมเห็น แล้วยังไงเอ่ยเห็นแล้วยังไง
เฮ้ยเขาได้ปืนเอเลี่ยนมาเอ้าเดี๋ยวแล้วทำไมอาชีพกูกลายเป็นเอเลี่ยนเนี่ย
เออ ใส่คาร์ดให้เราเฉยเลย
อาชี พนินจาหายกลายเป็นเอเลี่ยนเฉยเลย
เขาได้ปืนเอเลี่ยนมา 2กระบอก
เอ้า เอาเอเลี่ยนมาทำไม
สงสัยแจกคาร์ดเอเลี่ยนฟรี กบ
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้กบอะไรอ่ะเอ้าเราฆ่ามันสิมันกบประหลาดมันกบประหลาดมันกบประหลาด
ถ่ายรูปก่อนโอ้มันแตกมัน2ตัว
เออ เอา เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันแตกเป็นสองตัวได้เดี๋ยวมีปืนทำไมกูไม่ใช้ทำไมไม่ใช้ปืนเนี่ย โอเค
เนื้อกบอร่อยดี
เฮ้ยตัวมันมาแล้วตัวมันมาแล้วมันมาแล้วว้ายตัวนี่
อะ โอ้โห
อุ้ยกบระบาดกบระบาดทำไมอ่ะหรือว่าห้ามโจมตีมันวะหรือไงอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วมัน drop กุญแจอะไรก็ไม่รู้ตัวมัน drop กุญแจอะไรไม่รู้เนี่ยกุญแจกบ
กุญแจอะไรไม่ใช่ไฟฉายเหรอเอ้ากุญแจ
กุญแจ
เดี๋ยวเนื้อกบอร่อยดีเนื้อกบอร่อยดี
เดี๋ยวเก็บมาก่อนเก็บ กัน เฮ้ย
เอ้ากบหาย
อ๋อมันไปแล้ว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 โอ้
แคมป์ไฟมันบอกว่า drop อะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ย เพชรเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพชรมา
ได้เพชรแล้วได้เพชรแล้วนี่ไงฝนเพชรเก็บไปได้มันเข้าตัวลอยเข้าตัวแล้วได้รับ1เพชรเอ้า
โอ้ยเพชรทำไมเก็บไม่ได้วะ อ๋อโอเค
เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย3 เพชรไม่เราเดินใส่เพชรเลยเราจะได้เพชร
เก็บไม่ได้อ่ะ อ๋อต้องเดินใส่โอ้ก็ว่าอยู่เดิน
ใช่ มันบอกว่าให้ไปที่ดอกเลดแรดอะไรหนูแดงอะไรสักอย่างหนึ่งใกล้ๆไฟสแปมใกล้ๆไฟบนท้องฟ้า
ใกล้ๆไฟ บนท้องฟ้าด้วย อะไรอ่ะอะไรนี่ตัวนี้นี่นี่นี่ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
โอเคสีแดง
อะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
ว้ายกองแดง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 
กองแดง เปิดก่อนได้ก่อนเปิดก่อนได้ก่อนเปิดก่อนได้ก่อนอ่ะเรื่อยๆ
คุณนายด้วย
เฮ้ยได้กันทุกคน
โอ
ได้กันทุกคนกล่องนี้เปิดได้ทุกคน
้ โอเคโอเคครับโอเคโอเคเปิดได้ทั้งสองคนเลย
พร้อมยังโอเคเดี๋ยวกลับฐานก่อน
พร้อมยังพร้อมแล้ว
ทุกคนพร้อมหรือยังเอเลี่ยน
เอเลี่ยนมาทำไมจะบุกบ้านเราเลยเหรอเอเลี่ยนจะบุกบ้านเราเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวคุณนายไว้รอคุณนายมีเกือบ200อันนะมาดิเฮ้ยเฮียมาจริงด้วย
เฮ้ยบุกบ้านจริง
เฮ้ย
โอเคโอเค ตุยหมดยัง
โอ้ตกใจหมดเลยหมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะ
เอ้า
ใส่ค้าได้ให้เราเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว เราได้คัส
ทางเชื้อเพลิงหล่นโคตรเยอะโอเคโอเคพอดีเลย
<laughs> เราได้คัสนักวางเพลิง
ใช่ใช่พอดีเลยใส่กองไฟ
โอ้เออว่าใส่กองไฟเลยนี่
ดีมากดีมาก
หยิบมาใส่กองไฟเลย
ฮะมันบอกว่า
เฮ้ยตัวกองแดงมากองแดงมาตัวกองแดงมากองแดงมากองแดงมา
ฝน
เปิดสิครับกองแดงมากองแดงมา
เปิด โอ้กล่องแดงใหม่เอี่ยม
มันมาอีกแล้วโล่ไม่เอาไม่เอาโล่
กล่องแดงเนี่ยโคตรใหม่เลยนะเนี่ย
โอ้ใช่มันสีสดงดงามลูกซอง้
สดโอ คุณนายก่อนอัปเดตเนี่ยได้ของดีมาเยอะเหมือนกันนะ ในคุณนายอีกแล้ว
อืม
ถ้าหากว่าใค้รไม่ทันกิจกรรมนี้เนี่ย
โอ
ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ
พลาดมากเลยใช่พลาดมากเลย
พลาดมากอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับกับดัก เอ้า
เฮ้ยกับดักกับดักมา <laughs> กับดักหล่นเต็มเลย
กับดักหล่น เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
โอ้โห ไม่ไหวแล้วแอดมินไม่ไหวแล้วรับไม่ไหวแล้ว
อีกนิดเดียว กับดักหมีโอเค ต้องการอยู่พอดีเลย
กำลังหาของอยู่เดี๋ยวกลับไป กำลังหาเหล็กหาเชื้อเพลิงอยู่เฮ้ยอะไรอะ
เอ้ยเดี๋ยว
เนื้อแมมมอสเนื้อแมมมอสให้มาอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
โอ้ดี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 
เอาอย่างอื่นได้ไหม
ทำดี ทำดี แอดมินทำดี เดี๋ยวอีวิวจะกลับมา
คืออะไรจ๊ะ
อีวิวคืออะไรเอ่ย ให้สร้างผนังเหรอ หมายว่าให้สร้าง กำแพง
กำแพงกันบ้านเราเหรอได้เลยงั้นทำเองจะสร้างกำแพงใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้
ปีศาจ อีวิวเนี่ย มันจะไล่ฆ่าเรา แอดมินว่ามันหิวมากนะ
ได้เลย สร้างกำแพง
อีวิวคืออะไรก็ไม่รู้ เอ้า
อะไร
ไฟดับ
ก็หาเชื้อเพลิงมาใส่ดิตัว
ไม่
อะไร
อยู่ดีๆมันก็ดับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรน่ะตัวอะไรน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายผีกระต่ายผี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
ตัว ตัว อย่าอย่า อย่าฟื้นได้ปะ
ได้
เฮ้ยฟื้นได้
เกือบแล้ว เกือบออกแล้ว เดี๋ยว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 อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแครอทว้ายแครอทถือขวานแครอทถือขวานว้าย ว้ายแครอทถือขวาน
ฆ่ามัน เฮ้ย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 ฆ่ามัน เอาเผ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 าเชื้อเพลิงเผา รีบเผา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 มัน เขาจะตุยเขาจะตุยเขาจะตุย
เอ้ยตายไป
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ขวานอะไรอ่ะนี่มันไม่ใช่ขวานปกตินี่หว่า
เอ้ย
ขวานยักษ์ขวานยักษ์ขวานใหญ่อยู่นะเนี่ย
เดี๋ยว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 
อุ้ยนี่ขวานยักษ์ขวานยักษ์เอาขวานยักษ์อุ้ยอุ้ยตีทีเดียวตุยเลย ทีเดียวตุยเลย
ตีมันดิ
นี่อุ้ยอุ้ยตุยเลยอุ้ย
ไปเอามาจากไหน
ขวานอู้ก็จากแครอทไง
เอาเหรอ
จากแครอทถือขวาน
ฝนเพชรจะกลับมาในอีก5 นาที
เออนี่ตัวขวานขวานขวานตัวขวานขวาน
มี2 อันเหรอ
ขวานขวานมัน drop มัน drop ให้มัน drop ให้มันนี่นี่
วางวางวาง
อุ้ยขวานยักษ์ว่าอ้ยู่เห็นขวานโอ้
โอ ตัดต้นไม้ได้ปะเนี่ย
เบลอเลย
ได้ปะ
อะไรปะ
เอ้ยตัดได้ตัดได้
โอ้ ตัดแบบได้ดีเหมือนขวานแดงเลยอะ
หุย
อะไร
ขวานยักษ์สับต้นไม้ครั้งเดียวขาด
จริงเหรอ <laughs> อุ้ยนี่มันดีกว่าเรื่องกูทิ้งเลื่อยเลยทิ้งเลื่อยฟ้าเลยแบบนี้เนี่ยว้าวนี่มันขวานอะไรเนี่ยขวานอะไรเนี่ยสับทีเดียวดังปึ๊ดนี่แน่หมาก็ตุยอ่ะโอ้โหอาวุธเทพสัสๆเลยเทพจัดเลยทุกค้น
เออ โอ อาวุธของแอดมิน
นี่มันขวานแอดมินนี่หว่า
ขอให้สนุกในสัปดาห์หน้า
เฮ้ย
เอ้า
ไปแล้วเหรอ
แอดมินบอกว่าอย่างนั้นอะขอให้สนุกในอีเวนต์สัปดาห์หน้า เดี๋ยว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  เพชรจะกลับมาอีก 5 นาทีเอ้า
เฮ้ยอะไรอีก เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพายุน้ำแข็งพายุหิมะอาจจะมีอะไรมาให้เราอยู่ก็ได้ รอรับเลยรอรับรอรับ
เพชรเพชร พายุเพชรแน่นอน
อ๋อพายุเพชรโอ้ยรอเลยครับรอเลย
นี่ไง
รอเลยโอ้ย
นี่ไง
โอ้ย
ได้มาหนึ่งเพชร
UFO UFO
แล้วเพชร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 เก็บก่อนเก็บก่อนเพชรหล่นมันได้กันทุกคนนะคะ
เก็บเพชร
มันมองเห็นของใครของมัน
โอ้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 
นี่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 ไหน UFO อ่ะมันอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ข้างบน
โอ้ โอ้
ไม่ใช่เขาเรียกว่า black hole เหรอ
UFO UFO ไม่รู้อะ <chuckles> เออ
black hole black hole
black hole black hole โอ้ใครไม่เล่นถือว่าพลาดมากเลยอะบอกเลย ตอน4 ทุ่มเนี่ย ใครไม่เล่นคือแม่งพลาดแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้หล่นรัวๆหล่นรัวๆหล่นรัวๆ
โอ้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  โอ้
โอ้โห
ว้า
ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ว
รู้แต่ว่าเยอะมาก
อุ้ยมากกว่านั้นอีก <chuckles> โอ้
เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะภารกิจ เรียบร้อยแล้วค่ะภารกิจ แจกเพชร 20 เพชรนะคะทุกคน แต่รู้สึกว่าเพชรเราเนี่ยได้มากกว่า 20 เพชรนะ โอเค อัปเดตต่อไป อัปเดตกบนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครพลาดอัปเดตเมื่อกี้นะคะ อัปเดตปาร์ตี้กับเพื่อนๆเนี่ย ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆ แล้วก็พลาดมากๆเลย เพราะว่าอัปเดตเมื่อกี้เนี่ยสนุกมาก โอเค ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe ช่องพี่ข้าวหุงด้วยนะ และถ้าหากใครทันกิจกรรมเนี่ย หรือไม่ทันอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ข้าวหุงด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย